ก็ไม่ใช่เสมอไปนะคะ การที่เรายังไม่เห็นผลลัพธ์ในวันนี้แล้วมันยังไม่เกิดผลมันก็ไม่ได้แปลว่าเรามาผิดทาง หรือมันก็ไม่ได้แปลว่าเราห่วยค่ะ แต่มันแปลว่าเรากำลังอยู่ในกระบวนการสร้างผลลัพธ์นั้นให้เกิดขึ้นมาต่างหากล่ะ เหมือนเราเล่นเกมเรากำลังสะสมแต้มเหมือนเราออกกำลังกายเราออกกำลังกายวันแรกเราก็ยังไม่ทันได้แข็งแรงกล้ามเนื้อยังไม่ทันเกิดใช่ไหมคะทุกอย่างมีเวลาที่ต้องรอคอยการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ความมั่งคั่งในชีวิต อิสระในชีวิตที่มันเกิดขึ้น มันก็ต้องรอการสะสมแต้มของคุณเช่นเดียวกัน มันไม่ได้แปลว่าวันนี้คุณสนใจศึกษาเรื่องอสังหาปุ๊บคุณจะรวยทันที หรือไม่ได้แปลว่าคุณลงทุนปั๊บแล้วก็จะรวยทันที แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ครูฝนใช้ในการ train ลูกศิษย์นะคะมา 12 รุ่นแล้วแล้วมันได้ผลมันเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะ มันทำให้คนธรรมดาเนี่ยที่ไม่รู้เรื่องอะไรกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็ทำติดต่อต่อเนื่องกันจนสำเร็จ คุณฟังนะ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เมื่อคุณยอมทำติดต่อต่อเนื่องกัน แต่คนส่วนใหญ่อะค่ะที่ไม่ได้สำเร็จ เพราะเขาอดทนไม่พอที่จะทำติดต่อต่อเนื่องกัน คุณเริ่มได้กลิ่นอะไรแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ key ของมันคือต้องติดต่อต่อเนื่อง แต่คำถามคือแล้วจะทำยังไงให้มันติดต่อต่อเนื่องล่ะในคลิปนี้เดี๋ยวครูฝนจะบอกแล้วคุณเอาไปใช้ได้เลยทันที และจะไม่มีปัญหานี้อีกที่จะมาท้อแท้ที่จะมาสงสัยในตัวเอง นั่นก็คือคุณต้องมีความสุขในระหว่างทำค่ะ คุณต้อง enjoy the process ในเวลาที่คุณกำลังลงมือทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นเรื่องใหม่ และมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป้าหมายความสุขความสำเร็จความร่ำรวยของคุณนะคะ คุณต้องมีความสุขในระหว่างที่ทำเพราะถ้าคุณไม่มีความสุขทำยังไงคะ คุณจะไม่ทำมัน ซึ่งถ้าไม่ทำมัน มันก็จะไม่ต่อเนื่อง และถ้ามันไม่ต่อเนื่อง มันก็จะไม่เกิดผล key คือความต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกค่ะว่าเราจะทำความต่อเนื่องเนี้ยยังไงให้มีความสุขทำสิ่งซ้ำๆเดิมๆเล็กๆเนี่ยยังไงให้มันไม่น่าเบื่อวันนี้ครูฝนให้เทคนิคเลยนะ ซึ่งเอาไปลองใช้กับลูกศิษย์แล้ว work มาก แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับพวกคุณทุกคนเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ จงย้ายโฟกัสความสำเร็จในการที่เราอยากลงทุนอยากมั่งคั่ง เราอาจจะมีเป้าแล้วว่าปีนี้เราอยากได้ผลตอบแทนกี่ล้านนะคะ เราอยากสำเร็จกำไร 10 ล้านกำไร 1 ล้านกำไร 5 ล้านนั่นคือตัวเลขนั่นคือผลลัพธ์ค่ะ แต่คุณอย่าเอาความสำเร็จของคุณไปอยู่ที่ผลลัพธ์ เพราะเมื่อไหร่ที่วันนี้คุณมอง อุ้ยทำไมฉันได้กำไรมาแค่ล้านเดียว ฉันตั้งเป้า 10 ล้านยังไม่ถึงเลย คุณเป็นไงคะ คุณทุกข์ คุณทุกข์ คุณท้อ คุณท้อ คุณไม่ทำ คุณไม่ทำกระบวนการความสำเร็จไม่เกิดอีกแล้ว แต่ถ้าคุณย้ายความสำเร็จไปอยู่ที่การลงมือทำ ถ้าวันไหนคุณได้ทำสิ่งนั้นนะคะ ถือว่าวันนั้นนะคุณสำเร็จแล้ว เช่นเดียวกันคุณอยากลดความอ้วน วันไหนคุณได้ออกกำลัง วันไหนคุณได้กินดีๆ วันนั้นคุณสำเร็จแล้วนะ คุณไม่ต้องสนใจไอ้เลขกิโล เหมือนกัน การเงินเช่นเดียวกัน วันไหนที่คุณได้ศึกษาเรื่องการลงทุน วันไหนที่คุณได้ออกไปดูทรัพย์ วันไหนที่คุณได้เริ่มหาข้อมูลการลงทุน และคุณกำลังอยู่ในกระบวนการการลงทุนอยู่ ดูช่าง ขายลูกค้า นั่นคือคุณทำสิ่งที่มันผลักดันคุณให้เข้าใกล้เป้าหมายแล้วค่ะ คุณกำลังสำเร็จแล้ว อันดับที่2นะ ที่สำคัญมากเลยนะคะก็คือเมื่อคุณย้าย โฟกัสหรือย้ายนิยามความสำเร็จของคุณไปแล้วจากที่ความสำเร็จคุณจะต้องผูกยึดติดกับผลลัพธ์ถ้ายังไม่ถึงผลลัพธ์จะเรียกว่าไม่สำเร็จคุณย้ายไปแล้วนะคุณย้ายไปอยู่ในฝั่งของการลงมือทำเมื่อไหร่ที่ทำในเรื่องที่เกี่ยวข้องผลักดันส่งเสริมในความสำเร็จของคุณวันนั้นคุณสำเร็จแล้วอันดับถัดไปนะคะคุณพยายามอย่าตั้งเป้าความสำเร็จเนี่ยให้มันใหญ่เกินไปเป้าหมายในชีวิตเอาให้ใหญ่อลังการไปเลยแต่ความสำเร็จที่ทำในแต่ละวันนะคะคุณต้องตั้งเป้าในเกมที่คุณเนี่ยเล่นไหวเช่นคุณบอกว่าคุณทำงานประจำอยู่คุณอยากลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วคุณอยากทำได้แบบครูฝนครูฝนหาทรัพย์วันละ 3,000 ทรัพย์คุณไม่มีเวลาขนาดนั้นคุณกดดันตัวเองไปคุณเอาเป้าของครูมาเป็นเป้าของคุณคุณจะเครียดและกดดันเสร็จแล้วทำไงคะท้อแท้ท้อแท้ทำไงคะไม่ทำต่อเข้ารูปไม่สำเร็จอีกแล้วเห็นไหมดังนั้นเนี่ยคุณจงซอยเป้าหมายในปริมาณที่คุณทำไหวเหมือนกันนะคะเหมือนเวลาคุณเล่นกีฬาคุณเห็นเทรนเนอร์คุณยกตุ้มน้ำหนักได้ทีละ30กิโลถ้าวันนี้คุณยกได้แค่5โลก็คือ5โลค่ะ5โลก็คือความสำเร็จของคุณเราทำไปเรื่อยๆสะสมเราจะแข็งแรงขึ้นเช่นเดียวกันการวางแผนการลงทุนการศึกษาหาความรู้เราเอาตามบรรทัดฐานของเวลาชีวิตที่เราไหวใครเป็นคนตั้งเราเป็นคนตั้งและเราทำสิ่งนั้นในทุกวันหมดเนี้ยมันคือการยกใจและทำให้เราอะค่ะสามารถทำมันได้ติดต่อต่อเนื่องในทุกวันความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณต้องการแค่ให้คุณนะคะลงมือทำมันต่อไปอย่างติดต่อต่อเนื่องและมันจะเกิดเองแต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่เกิดก็แค่ท้อถอยก่อนแล้วก็ไม่ได้ลงมือทำดังนั้นครูฝนเป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนนะคะเอาไปลองใช้เป็นยังไงบ้างพิมพ์คอมเมนต์บอกคุณดูนะคะ